คำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำสั่งสอนจากผู้ใหญ่
ตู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  ตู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 เออผมลืมบอกนี่ครับตรงนี้ชิบหายแล้ว ไอ้ วันนี้อยู่กับผมอามีรัก วันนี้เนี่ยผมจะมา เล่นเกมเด็กแว้นกันนะครับ เมื่อกี้ พอดีว่าเออเออไม่มีอะไรครับ เฮ้ยกลัว เฮ้ย เออได้แล้ว โอเคครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม แบบจำลองเป็นเด็กแว้นนะครับรู้จักว่าเด็กแว้นนะเด็กแว้นบราซิลบราซิลครับ ซึ่งก่อนนี้ผมจะไปเล่นนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันได้เลยนะครับข้างล่างผมติ๊ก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 เลยครับผม โอเคไปดูกันโหลด โอเคครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราจะพาทุกคนมาดูปุ่มก่อนครับอันแรกนะปุ่มนี้ครับปุ่มที่ใครๆก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีก็คือปุ่มนี้ปุ่มหยุดนะ อันนี้ปุ่มแบบเปลี่ยนมุมกล้องนะครับเนี่ยอืมอืมอืมอ่าไปได้สามมุมอันนี้เป็นปุ่มเบิ้ลรถเบิ้ลรถ เผื่อคนอาจจะไม่ได้ยินนะผมปิดเสียงอ่ะเดี๋ยวมาเปิดเสียงให้ฟัง ก็ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเรายิ่งเบิ้ลเยอะเนี่ยท่อมันจะยิ่งแดงแล้วมันก็จะยิ่ง แล้วมันก็จะระเบิดไม่ใช่ยิ่งหรอก และปุ่มนี้มันเป็นปุ่มยกล้อหน้านะแต่เราต้องขับแรงๆก่อนเห็นไหมถึงจะยกล้อหน้าอันนี้ยกล้อหลังแล้วก็ถ้ายกล้อหลังมันจะมีสามท่าท่าแรกก็คือท่าปล่อยมือข้างซ้าย ท่าที่สองคือไขว้ท่าที่สามนี่ท่านี้เท่สุดผมชอบ โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายปุ่มลืมอธิบายนี่ปุ่มซ้ายขวาซ้ายขวาอันนี้เบรกเออถอยหลังด้วยอันนี้ อันนี้ก็เพิ่มโอเค ก็ทุกคนน่าจะได้รู้ปุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่ามาครับ อุ้ยนี่นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวบัตรหัวบัตรโอ้ยหัวบัตรหัวบัตรนี่บัตรเจนบัตรเจน ผมจะมุมนี้แล้วกันนะทุกคนจะได้เห็นรถอันนี้ยกล้อโอ้โหท่าโคตรเท่ท่าไขว่ห้างรู้จักเปล่า โอ้ดูท่าดิทุกคน โหดจัดอุ้ยอุ้ยใครมา เฮ้ยใครมาวะ โอเคนี่โอ้ยท่าไขว่หางไขว่หางว่ะไขว่ห้าง นี่ท่า มองแบบ first person มองบุคคลที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ แพ้ได้ไงวะ ไป เออเออเฮ้ยกดไปเอี้ยโคตรเด้เป็นไงล่ะอ๋อแข่งรถแข่งรถแข่งรถโอ้ยแข่งรถแข่งรถ เห็นไหมทุกคนท่อมันเริ่มแดงแล้วพอดีกว่า เดี๋ยวรถระเบิด ชิบหายกันหมด วัดบัดเจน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 ตุงตุ๊ดตุ๊ดตุงตุ๊ดตุงตุ๊ดตุ๊ดแผ่วิบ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 วับวับดูจับใจ หน้าเธอใสวิบวิบวิ่งวับมันต้อง นี่ผมกดใส่ท่ารัวๆเลยทุกคนน่าจะเห็นนิ้วผมบนกล้องนะ ขอใส่ทรงผมก่อนได้ไหม หยุดก่อน หยุดก่อน เออช่างมันไม่ต้องหยุดแล้วไป รอๆอย่างนี้แหละโอ้ยนี่ไง โอ้ยนิ้วนิ้วชี้นี่ถือว่าเป็นนิ้วที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะเป็นนิ้วที่ทรงตัวยกล้อไว้โอ้โหผมไม่ต้องเลี้ยวอ่ะ อย่าเลี้ยวนะอย่าเลี้ยว โอ้โหขับรถแบบชิวๆโอ้ยมุมมองนี่แหละผมชอบเท่เท่ โอ้โหลองไขว่ห้างดูดิเอ้ยไม่ใช่อันนี้ท่าปล่อยเรือ โอ้โหเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด เอ้ยมันเหมือนมันจะได้เงินด้วยนะทุกคน โอเคเราเอาแต่ไขว่ห้างกับท่านี้แหละเฮ้ยแต่ผมชอบท่านี้สุดว่ะท่าเนี้ยท่าเนี้ย ท่าเนี้ยผมชอบท่านี้สุดเว้ย อ่านโหดจัดโหดจัดโหดจัดโอ้ยทุกคนเฮ้ยเราเจอรถเราเจอรถเราเจอรถ เฮ้ยรถเขาอยู่กันเต็มเลยทุกคน โอ้โหเราก็โคตรกวนตีนไปไปไป ขับไปหาฝูงชนดีกว่า ลงได้แล้วเบาเออ ตอนนี้เราโอ้อุตส่าห์เจอคน เออ เกมดีคุณฟังจริงๆ เกมเอ้ยเกมเอ้ยเกมเอ้ย โอ๊ยมันหนีบ ว้าคนยิ่งอารมณ์ไม่ดี เพิ่งเดินสวนสนามเสร็จเนี่ยโคตรหัวร้อนเลย เหรอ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  ผมว่าเราจะขับไปดีๆดีกว่าค่อยยกล้อดีกว่า คำนี้ไม่มีอยู่จริงจ้ายกล้อเหมือนเดิม โอ้โหเตะตึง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  เรามาเซ็ตทรงผมดีกว่าทุกคน ขอเซ็ตทรงผมมาหนึ่งนะ เมื่อกี้ทรงไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเจอตำรวจเราค่อยยกล้อตัดหน้าตำรวจเลยโอเคไหมทุกคน โอเคมา เรามุมมองนี่แหละผมชอบนั่นเบิ้ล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  เฮ้ยแล้วจะฝูงชนฝูงคนชนมันนี่แล้วยกล้อโชว์ เดี๋ยวยกล้อโชว์ฝูงคนชนมันนี่นะ นี่เป็นไงครับรถผมเท่ไหมพี่โอ้โหหนึ่งสองโอ้โหรถผมเท่ไหมพี่โอ้โหนี่ยกล้อเป็นจังหวะเจาะดึงดึงเจาะดึงชิบหายของแท้อ้าวตำรวจไปชนรถตู้ โอ้ยตำรวจจังหวัดอะไรวะเนี่ย ผมว่าเรายกล้อด้วยดีกว่า ตำรวจจังหวัดไหนมันชนคนวะ เฮ้ย มันใช่ตำรวจจริงปะวะ ฮะโอ้ยไม่มีคนถามจริงเหรอ มันไล่ขับชนคนเนี่ยนะ โอ้เกมเด้ หัวร้อนแล้วเนี่ยโอ้โห ท้อ ไปไหม มามาผมพร้อมผมพร้อม เออผมผิดเอง ไป เอออย่างนี้แหละอย่างนี้ดิวะต้องอย่างนี้ดิวะน้องชาย เอออย่างนี้แหละตืดตืดตืด ตอนนี้ปุ่มที่สำคัญที่สุดคือปุ่มโอ้โหเฮ้ยมันยกล้อเองละโอเคเราเล่นท่าหน่อยดีกว่าทุกคน นี่เอาเอานี่ไขว่หางไขว่หาง ไขว่ห้าง โอ้ตึงจัดตึงจัดนี่ยกล้อโอ้โห โอ้โห ว้าว เฮ้ยยกล้อยกล้อทางเนินทางลงทางลง โอ้โหมันยกล้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะทางลงอ่ะทุกคน เอ้ยยกดิอู้ตูตูตู ดูดิมันยกได้แค่เนี้ยโอ้ กินข้าวมาบ้างปะเนี่ย โอเคไปไม่ต้องกินแล้วข้าวอ่ะ ดูมุมนี้ดีกว่า ว้าวตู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  ตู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 เออผมลืมบอกนี่ครับตรงนี้ชิบหายแล้ว อ้าย อะไรวะ มันขับชนคนเนาะ